ทางด้านวิศวกรรมสถานและสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะก็ได้ร่วมกันส่งเจ้าหน้าที่และผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมไปช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหวในประเทศเนปาลโดยชุดแรกนั้นจะออกเดินทางไปกับการบินไทยในวันพรุ่งนี้ค่ะ ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสทกล่าวว่าวสทร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลและบริษัทการบินไทยทำโครงการ Thailand Hugs for Nepal ในการลงพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลพร้อมทีมอาสาสมัครและผู้เชี่ยวชาญซึ่งชุดแรก แปด คนจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือในการรื้อถอนอาคารช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากใต้ซากอาคารพร้อมทั้งให้คำแนะนำการใช้อาคารที่ยังเหลือและการฟื้นฟูอาคารต่างๆรวมถึงการก่อสร้างเพื่อรองรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
ห้าร้อยบาท ทุกบาททุกสตางค์ไปช่วยเหลือหมด
เราจะส่งผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านวิศวกรรมนะครับและก็การกู้ภัยพิบัติลงพื้นที่นะครับ ที่นครกาฐมาณฑุนะครับพรุ่งนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับจะลงไปช่วยในเรื่องของการนะครับ วางแผนเรื่องของ การช่วยเหลือนะครับผู้ที่ติดอยู่ในซากปรักหักพังและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนนี้มีตึกที่ได้รับความเสียหายรวมทั้งอาคารบ้านเรือนเนี่ยนะครับจำนวนมาก ที่ประชาชนชาวเนปาลนะครับไม่มีความมั่นใจนะครับว่าจะเข้าไปอยู่อาศัยได้ต้องมีการฟื้นฟูอย่างไรบ้างตรงนี้สร้างความสับสนมากนะครับทางทีมผู้เชี่ยวชาญของวสทและสจลนะครับจะได้เข้าไปให้คำแนะนำนะครับทางด้านวิศวกรรม
สำหรับโบราณสถานที่เป็นมรดกโลกที่สำคัญในประเทศเนปาลทางวสทจะเข้าไปช่วยวางแผนการก่อสร้างโดยต้องศึกษาแบบให้สอดคล้องกับประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมเลือกใช้วัสดุและเทคโนโลยียุคใหม่เข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่ง ทางนี้ทีมอาสาสมัครชุดแรกจะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสถานและมีประสบการณ์ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เชียงรายและเหตุสึนามิมาก่อนจึงสามารถให้การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีพร้อมกันนี้จะรวบรวมบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญลงพื้นที่ในประเทศเนปาลในชุดต่อไป นอกจากนี้ได้เปิดบัญชีออมทรัพย์ธนาคารไทยพาณิชย์ให้ประชาชนร่วมบริจาคชื่อบัญชีวสทร่วมกู้ภัยแผ่นดินไหวเนปาลเลขที่บัญชี หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง หก ห้า แปด พร้อมทั้งทำเสื้อจำหน่ายในราคาตัวละ ห้าร้อย บาทซึ่งจะนำเงินทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายส่งมอบให้กับประเทศเนปาล